สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะสุได้เปิด YouTube Channel อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ใครๆที่อยากจะติดตามเรื่องราวของสุเอง แล้วก็ครอบครัว ก็สามารถติดตามได้ทาง Channel นี้นะคะ จะมีเรื่องสนุกๆ แล้วก็ แลกเปลี่ยนเรื่องราวดีๆ แน่นอนนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกัน วันนี้ ประเดิมคลิปแรกนะคะ ด้วยเพลงเพลงนี้นะคะนำมาฝากกราบเท้าย่าโมค่ะ สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทย่าโม ที่ลานเติบโต เพราะพรแม่ย่า ลูกทิ้งแผ่นดิน ที่อีสานจากมิตรวงวานบ้านป่า ผู้ก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูก เหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไป เพราะคำยามหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพลิดเพลว ไม่สิ้น สุขนาจูบดิน เบื้องบาทย่าตน คุณย่าโม เหมือนดังร่มโพ พงา คุ้มครองปกป้องโคราช มีอำนาจเหนือใจทุกคน เป็นแสงสว่างอยู่กลางเมือง รุ่งเรืองสตรี วีรชน ใครไหว้ใครบน ได้ ดังอธิษฐาน สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออาจ แทบบาทย่าโม แต่เล็กจนโต เห็นญาติระงาน จะทุกข์จะจนสักแค่ไหน จะขอทนไป บ่ยาน จะอยู่อีสานเป็นหลานย่า โม ค่ะก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะคะฝากช่วยแชร์ช่วยกดไลค์แล้วก็ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครอยากฟังเพลงอะไรนอกเหนือจากนี้สามารถฝากไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ